จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของประเทศไทย แบ่งเขตการปกครองออกเป็น แปด อำเภอ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นสังคมชนบท และเส้นทางการคมนาคมยังมีความยากลำบากในบางพื้นที่ ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม อาทิเช่น ปลูกยางพารา ทำนา และสวนผลไม้ อีกทั้งยังมีการค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้าน นางแว่นฟ้าทองศรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ ได้เล็งเห็นความสำคัญของคุณภาพชีวิตเกษตรกร จึงมุ่งสร้างศักยภาพด้านการคมนาคมขนส่งสินค้าทางการเกษตร ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญในการขับเคลื่อนสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจของจังหวัดบึงกาฬ องค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬได้ดำเนินการจัดทำโครงการเพื่อขอรับจัดสรรงบประมาณจากรัฐบาล ในโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่สิบแปด โครงการ งบประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ดอกเตอร์ทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด สะพานข้ามห้วยกุดกว้าง เชื่อมต่อระหว่างบ้านพูนผลหมู่ ห้า ตำบลวังชมพู กับบ้านหนองบัวน้อยหมู่ ห้า ตำบลศรีชมพู อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งเป็นหนึ่งใน สี่สิบแปด โครงการที่ได้รับจัดสรรจากโครงการดังกล่าว ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง ทั้งช่วยลดระยะเวลาและระยะทางในการเดินทาง อีกทั้งอำนวยความสะดวกในการสัญจรไปมา ตลอดจนการขนส่งสินค้าทางการเกษตร
การเดินทางก็สะดวกสบายค่ะ เวลาเดินทางไปไสมาไส อ่าพี่น้องก็สะดวกสบายขึ้นค่ะ
อั่น เที่ยวไปเที่ยวมาก็กับการที่เพิ่นเอายางเอาหยังมาขายก็สะดวกสบายดีครับ ที่รถก็แล่นได้ครับคุมื้อ
บ่ต้องห่วงว่าฝนสิตกรำยางค่ะ แล่นจวดเลยฮอดสวนคราวเดียวค่ะ
ยังมีโครงการอีก สี่สิบเจ็ด โครงการที่ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั่วทั้งจังหวัดบึงกาฬ พร้อมให้ประชาชนชาวบึงกาฬได้ใช้สัญจรต่อไปในอนาคต และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ มีนโยบายที่จะพัฒนาจังหวัดบึงกาฬให้มีความเจริญ โดยพัฒนาศักยภาพให้โดดเด่น และเป็นต้นแบบของเมืองแห่งเศรษฐกิจ ภายใต้วิสัยทัศน์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬที่ว่า บึงกาฬน่าอยู่ ท่องเที่ยวก้าวหน้า วัฒนธรรมงามตา ประชามีสุข